กินข้าวคือเก่ายามมื้อเที่ยงบ่มีหยังดอก ต้มไก่ ต้มไก่ใส่แนวแซ่บ รู้ตัวแนวแซ่บอิหยัง ถ้าบ่รู้ก็ไปถามผู้รู้พู้น แนวแซ่บ <laughs> แซ่บ แซ่บน้ำหมด ปลาวันก็มีนี่ นี่ปลาวัน เหลือแต่ก้าง นี่ น้ำหมดหม้อ
ดีมาก
เอาซื่อโลด เจอใบแซ่บเข้าไป
สับปะรด เขียวอะไรนะ เขียวมะม่วง
กระดูก คือกระดูก คือกระดูก
บัมบอค่ะ
แซ่บแต่น้ำมันแหละ ถ้าบ่มีแนวแซ่บ เฮ็ดบ่แซ่บเด้อนั่นน่ะ เอ้ย ต้มยามใด ก็อยากเทหาดลงตาราง อันนี้มีใบแซ่บซื่อๆ นี่ มันก็เลยแซ่บ คือเที่ยเฮ็ดนี่ โอ้ย บ่ได้เรื่อง บ่มาแล้วค่อยชวน ปลาวัน กินยามใดก็แซ่บปลาวัน ลูกก็มัก กินมันหมดแล้วโตหนึ่ง เหลือแต่ก้าง เฮ็ดซุเที่ยมันบ่แซ่บปานนี้ ก็บ่มีแนวแซ่บใส่ บ่ได้เรื่องดอก เฮ็ดให้กินซื่อๆ <laughs> ส่ำนี้ล่ะ ข้อยกินก่อน